สวัสดีครับวันนี้เราจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเขยตายแม่ยายปรกนะหรือเขยตายแม่ยายชักปรก นะครับ โดยตามตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าเขยกับแม่ยายเนี่ยไปทำไร่นะครับ แล้วปรากฏว่าลูกเขยเนี่ยโดนงูกัดตายนะฮะ ด้วยความตกใจนะครับแม่ยายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยเอา ต้นเขยตายนี่แหละนะครับเอามาปก เพื่อไม่ให้ อุจจาตานะครับ แต่พอกลับมานะไปหาชาวบ้านมาช่วยกันปรากฏว่าลูกเขยเนี่ยก็ฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในที่ผมคิดมาก็คือว่าเขยอาจจะยังไม่ทันตายนะ อาจจะสลึมสลือนะครับแต่เห็นแม่ยายเอามาปกใช่ไหมฮะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เคี้ยว ใบ ที่ว่าเนี่ยครับคือใบเขยตายนี่แหละ จนฟื้นขึ้นมานะครับก็เลยรู้สรรพคุณอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะแก้พิษได้นะฮะ และที่สำคัญนะครับ ก็สามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ซึ่งคิดว่า เป็นสมุนไพรที่น่าจะมาแรง เหมือนกันนะฮะเพราะว่าสามารถที่จะเอามาต้มกับน้ำธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ดื่มนะฮะอาจจะต้มกับ ใบเตยนะฮะเพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงนะฮะก็เอามาชงดื่ม กินกันนะครับ โดยสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับแต่เราใช้สมุนไพรเนี่ยเราจะไม่เอามาใช้ เดี่ยวๆนะครับก็คืออาจจะเอามาใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบันที่เรารับประทานอยู่นะครับก็เพื่อให้ผลการรักษาที่ดีขึ้นนะ ต้นเขยตายเนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า ส้มชื่นนะครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ถ้าเป็น จังหวัดสุโขทัยก็จะเรียกพุทธรักษานะฮะกรุงเทพก็จะเรียกประยงใหญ่นะฮะ หรือ ก็เรียกตามท้องถิ่นกันไปมีหลายชื่อนะครับ ซึ่ง ถ้าเราปลูกติดบ้านไว้นะครับ ในอนาคตนะ ถ้ามีญาติหรือมีคนไข้เบาหวานก็น่าจะเอามาลองดูนะฮะเราไม่ต้องใช้เยอะนะสัก ใบ เก็บใบมาสัก1กำมือแล้วมาต้มดูนะครับถ้ามันมีสรรพคุณจริงก็น้ำตาลก็น่าจะลดลงนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ก็ต้องทานกับยาปัจจุบันด้วยนะครับไม่ต้องไปโอ้ยกินแต่สมุนไพรไปเลยจะได้รู้กันไปเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เป็นทางเลือกนะฮะ ซึ่ง สำหรับคนที่กินยาแล้วนะครับปฏิบัติตัวแล้วนะครับควบคุมอาหารแล้วเนี่ยก็ยัง น้ำตาลก็ยังสูงอยู่นะครับไม่ต่ำกว่า130สักทีนะครับตามเป้าหมายเนี่ยเราก็จะกำหนดไว้ว่าถ้าได้130นี่ก็ถือว่า โอเคนะครับ อย่างเช่นวันนี้อาจจะ160 170ก็ลอง เอามาหาชงกินดูนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับก็จะเอามาทำเป็นรูปแบบชานะ สำหรับ ใช้ชงกินก็จะสะดวกนะฮะอาจจะเป็นชง ดื่มก่อนอาหารอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลเราลดลงนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับก็คงจะมีคนทำนะถ้าใครอยากจะสนใจเรื่องของข้อมูลก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีใครทำผมก็จะเริ่มทำเหมือนกันนะฮะชา เขยตายก็น่าสนใจนะฮะนอกจากจะช่วยล้างพิษ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลด้วยนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างจะ ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะครับ แต่ก็ มีข้อมูลบางส่วน ที่เป็นแผนโบราณนะครับที่ช่วยลดระดับน้ำตาลนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามทาง YouTube นะฮะ ช่องวางยาชาแนลนะครับก็ยัง เป็นช่อง YouTube สามารถที่จะติดตามได้นะครับก็สะดวกเวลาเราไปดูข้อมูล ก็หาค้นคำว่าวางยาชาแนลก็เจอนะครับก็อาจจะมีหลายบทความหลายคลิปที่พูดไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับขอบคุณครับ
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริงฝากไป ของใจใครคนหนึ่ง คอยคะนึงลำพึงถึงเธอ หากไปดีมีรัก
เอาเริ่ม
รักจงมันคงแน่นอนหากคลายของต่างมา
โอ้
น้ำตาเธอคงล้น
เร็วเร็ว
บอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ
เอาไปมา
คอยพบเจอละเมอ หา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
สวัสดีครับสวัสดีใหม่
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
เอาเริ่ม
จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง
เอาไหม
ใจ
เร็วเร็ว
ฉันยังรอเธอไม่ห่าง
เอาไปมา
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเอิร์ธนะครับ
สุดจะคำนี้
วันนี้ครับผมก็จะเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับ
ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากไป ให้คลายดวงใจให้หวั่น รอคอยแต่เธอ
สวัสดีครับสวัสดีใหม่
รักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอ
สวัสดีครับ วันนี้ คุณเอิร์ธพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ไหนครับ เอิร์ธเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับวันนี้ เออ เอาใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอิร์ธนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็น มัคคุเทศก์น้อยกันนะครับ อันนี้ นะครับ
หากวันนี
เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง้
เขาคงทำเธอผิดหวัง
เอาแมสออกก่อน
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล